กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับอยู่กับผม HotspringCat ครับผมกับเกม Destiny Girl ครับวันนี้เราจะมาอธิบายในส่วนของวิธีการเล่นกิจกรรมนะครับผมนะรับลมเมืองเล็กๆครับผมนะซึ่งกิจกรรมนี้เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมครับผมยาวจนถึงวันที่ สาม มิถุนายนนะครับผมนะซึ่งกิจกรรมนี้ครับผมจะอธิบายเป็นสองส่วนใหญ่ๆครับผมนะดังต่อไปนี้ครับผมส่วนแรกครับผมอันนี้ง่ายๆเลยครับผมก็แค่เราทำการล็อกอินนะครับผมนะทีนี้เราก็ได้ในส่วนของคริสตัลนะครับผมนะรวมถึงของรางวัลมากมายนะครับผมตัวส่วนนี้เราก็สามารถเข้ามานะครับผมนะแค่ล็อกอินเท่านั้นครับผมนะก็รับของรางวัลไปแล้วครับผมในส่วนนี้นะอันนี้ไม่ยากครับผมแต่ต่อมาครับผมจะเป็นสิ่งที่คนถามกันมาเยอะ นะก็คือในส่วนของส่วนที่สองครับผมนะก็คือส่วนของกิจกรรมรับลมเมืองเล็กๆนะครับผมนะซึ่งส่วนนี้ครับผมนะมันจะเป็นการอย่างแรกครับผมนะวิธีการเข้าร่วมกิจกรรมอันนี้อย่างแรกครับผมเราต้องทำการเปิดจิ๊กซอว์เมืองให้ครบก่อนนะครับผมนะซึ่งเมืองตัวส่วนนี้เนี่ยเราก็ต้องมีการใช้แต้มนะครับผมนะในการเปิดจิ๊กซอว์ขึ้นมานะครับอ่ะซึ่งแน่นอนว่าแต่ละแต้มครับผมก็จะใช้ในส่วนของห้าสิบเหรียญลมนะครับผมนะในการเปิดนะครับผมนะแน่นอนว่าอันนี้คือเริ่มต้นกิจกรรมนะครับผมนะเราต้องทำการเปิดแต้มพวกนี้ให้ครบก่อนนะครับซึ่งแน่นอนว่าเราสามารถรับแต้มเหรียญลมได้ครับผมโดยการทำ quest ต่างๆนะครับผมนะก็อย่างที่เห็นครับผมนะก็จะมีตั้งแต่สะสมนะครับผมเติมเงินสะสมนะครับผมนะหรือใช้คริสตัลมังกรนะครับผมหรือทำค่า active รายวันนะครับผมแน่นอนว่าตรงส่วนนี้เนี่ยถ้าเกิดใครที่ไม่รีบครับผมนะแน่นอนว่าเราก็แค่ทำ quest รายวันนะครับผมนะแป๊บเดียวเราก็สามารถจะเปิดครบนะครับผมสามวันนะครับผมสามวันก็เปิดครบเรียบร้อยแล้วครับผมนะแต่ถ้าเกิดใครรีบครับผมก็แน่นอนคริสตัลมังกรนะครับผมหรือจะเป็นในส่วนของการเติมเงินสะสมนะครับผมแค่นี้ก็ทำได้แล้วนะครับผมดังนั้นตรงส่วนนี้ไอ้นี้ง่ายๆครับผมนะก็คือใครรีบก็ใครรีบก็เติมเงินซะหรือไม่ก็ใช้คริสตัลไปนะครับผมแต่ถ้าเกิดใครไม่รีบครับผมนะก็ทำ quest สามวันนะครับผมทีนี้เราก็จะเปิดการ์ดพวกนี้ได้ครบแล้วนะครับอ่ะพอเปิดครบไปแล้วครับผมต่อไปทำอะไรต่อครับผมนะจะเข้าสู่ในส่วนของ phase ที่สองนะครับผมนะก็คือการเข้าเมืองนะครับผมนะซึ่งพอเข้าเมืองเสร็จปุ๊บเนี่ยครับผมก็ไปที่กดในเมืองนี้นะครับผมนี่ตรงนี้เลยนะแต่ตัวนี้ถ้าเกิดใครยังปลดจิ๊กซอว์ไม่ได้ครับผมนะก็จะไปต่อไม่ได้ครับแต่ถ้าเกิดใครปลดล็อกแล้วนะก็จะเป็นหน้าเพจนี้ครับ อันนี้ก็คือหน้าถัดไปครับผมนะก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรมส่วนที่สองนะครับหนึ่งก็คือสาดถั่วไล่ผีนะครับผมสองนะครับผมก็คือร้านค้าแลกของในเมืองสามก็คือสินค้าเติมเงินนะครับ อ่ะอย่างแรกครับผมนะก็คือสาดถั่วไล่ผีครับผมนะมันจะเป็นเกมมินิเกมจับจังหวะนะครับผมนะซึ่งก็จะเป็นมินิเกมที่เราต้องรอนะครับผมจังหวะครับผมแล้วก็กดนะครับผมนะมันจะมีผีออกมาครับผมแล้วก็กดแค่นี้เองครับผมจับผีนะซึ่งแน่นอนว่ากิจกรรมนี้ครับผมนะเราต้องใช้ถั่วนะครับผมถั่วในการขับไล่ผีนะครับอ่ะถั่วแค่ขับไล่ผีหาจากไหนนะครับผมนะก็แน่นอนครับผมมันก็มาจาก quest ประจำวันนะครับผมนะ active เราตรงส่วนนี้ครับผมเราก็จะได้ถั่วมาสองเม็ดนะครับซึ่งตรงส่วนนี้จะคล้ายๆกับกิจกรรมจับปลาคราวที่แล้วครับผมจับปลาทองคราวที่แล้วนะครับผมนะก็คือเราก็จะได้มาปุ๊บแล้วก็เอามาเล่นมินิเกมนะครับเล่นมินิเกมได้อะไรครับผมเราก็จะได้เหรียญลมมาเพิ่มขึ้นนะครับนะอ่ พอได้เหรียญลมไปปุ๊บครับผมนะเราก็จะทำการแลกของต่างๆในร้านค้านะครับผมซึ่งร้านค้านี่ก็จะประมาณนี้นะครับอ่ะ อ่ะนะครับผม อันนี้ก็คือในส่วนของร้านค้านะครับผมนะก็จะแบ่งเป็นสองส่วนครับผมอันบนก็คือใช้แต้มเหรียญลมในการซื้อนะครับผมนะอันล่างก็คือจ่ายตังค์นะครับผมนะอ่ะโอเคครับดังนั้นเนี่ยเราก็ถ้าเกิดใครที่เคยเล่นในส่วนของกิจกรรม จุดพลุรอบที่แล้วนะครับผมนะก็จะเห็นเลยครับผมว่าหน้าต่างมันคุ้นๆนะครับผมนะใช่ครับผมแบบเดียวกันนะครับทีนี้ก็จะมีคำถามถามกันมาเยอะนะครับผมนะว่าแลกอะไรคุ้มสุดนะครับแน่นอนครับผมนะคูปองรับสมัครครับผมเป็นสิ่งที่โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมก็ค่อนข้างจะแนะนำนะครับผมอันแรกเลยนะครับผมนะแลกคูปองรับสมัครก่อนนะครับผมนะเพราะว่าอย่างแรกเลยถ้าเกิดเราพัฒนาตัวละครไม่ได้ครับผมนะหลายๆอย่างก็จะเป็นอะไรที่ยากตามขึ้นมาครับการ์ดคำทำนายนะผมนะการ์ดคำทำนายเนี่ยเราจะสามารถใช้ได้ก็คือต้องผ่าน สี่สิบ เอ้ยขออภัยครับผมนะ สิบสี่ขีดสี่สิบ ก่อนนะผมนะจึงสามารถจะใช้งานได้ครับผมนะและมันคืออะไรครับผมมันก็คือการสุ่มกาชาอีกแบบหนึ่งก็แล้วกันนะครับผมนะโดยของแต่ละอย่างก็จะมีต่างๆมากมายนะครับผมนะตรงส่วนนี้ก็คือโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยมันก็คือสุ่มกาชาอีกรอบหนึ่งแหละครับนะต่อไปครับผมก็จะเป็นพวกรูนหินบวกอาวุธนะครับผมนะโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยครับผมนะถ้าแบบเอาแบบชัวร์ๆเลยนะครับผมนะผมอยากแนะนำสองอย่างครับผมหนึ่งก็คือคูปองรับสมัครครับผมอันนี้ก็คือแน่นอนว่าอันนี้สำคัญอยู่แล้วสองครับผมก็คือหินตีบวกทั่วไปนะครับผมนะซึ่งก็คือหินตีบวกทั่วไปตรงส่วนนี้นะก็คือขวาแถวที่สองนะครับผมนะก็ต้องบอกว่ามันเอาไปใช้ทำอะไรครับผมหินตีบวกทั่วไปครับมันจะใช้ในการตีบวกอาวุธนะครับผมนะตัวละครที่มีสามดาวไปแล้วนะครับซึ่งแน่นอนว่ามันจะช่วยทำให้ตัวละครของเราเก่งขึ้นเยอะเลยนะครับผมนะซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างจะหายากอีกอันนึงเลยนะครับนี่นะครับผมนะหินตีบวกอาวุธครับผมนะเราต้องพัฒนาให้อาวุธเนี่ยเราเลเวลถึงสามสิบนะครับพอเลเวลถึงสามสิบขึ้นมาปุ๊บเนี่ยตัวละครเราก็จะเก่งมากฉะนั้นเนี่ยใครที่ยังตีบวกอาวุธไม่ครบนะครับผมนะก็ใช้หินตีบวกตรงนี้ครับผมแลกมานะครับผมนะทีนี้เราก็รอดแล้วนะครับผมไอหินตรงนี้เนี่ยขาดแคลนมากๆเลยนะครับผมนะต้องบอกเลยมันเป็นอีกตัวหนึ่งครับผมที่พัฒนาตัวละครของเราให้เก่งขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยผมก็ขอแนะนำอย่างแรกก็คือน่าจะเป็นในส่วนของตั๋วคูปองเปิดทั่วไปครับผมนะสองก็คือหินตีบวกนะครับอ่ะ อันนี้ก็คือแนวทางการเล่นกิจกรรมนะครับผมนะรับลมร้อนเมืองเล็กๆครับผมเป็นหนึ่งในกิจกรรมที่มาช่วยพวกเราเนี่ยสามารถจะพัฒนาตัวละครแล้วก็มีสายฟรีก็น่าจะชอบนะครับผมนะสายเติมก็ยิ้มนะครับผมนะมีอะไรให้ตูทำเพิ่มอีกแล้วนะครับโอเคงั้นวันนี้ผม HotspringCat ก็คงจะมารีวิวเพียงเท่านี้นะครับผมนะขอขอบคุณทุกท่านนะครับผมนะที่ติดตามช่องเรายังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับ